สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ วันนี้นะคะเราก็มาดำนากันนะคะวันนี้ ดำนาพี่น้องเอ้ย วันนี้ดำนาซองอ่าวลานพี่น้องเอ้ยวันนี้ นู่นค่ะ ให้ก็ขึ้นถ่ายคลิปแล้ว นี่สาวเอื้อยจะถ่ายคลิปต่อเลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจหน่อยเด้อค่ะ มาดำนาช่วยหน่อยค่ะ ผู้ใดใจดีก็ดำนาซอยหน่อยเด้อ มาดำนาช่วยแม่รอมด้วยนะคะ รู้สึกว่า โอ๊ย อิหยังคะตั้งกล้องคือเป็นจั่งซี้บัดนี้ รู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วตอนนี้
แล้วมึงจะไปสื่อสารอะไรกับผู้บ่าว
ฮะ
มึงจะไปสื่อสารอะไรกับเขา
อัน เขาบอกหนูว่า อ่า ไม่ต้อง ไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องพูดก็ได้ แค่เห็นหน้าก็พอ ว่าซั่น
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวแปลภาษาเอา ว่าซั่น
เออ
เออ นาง เอาพี่น้องในคลิปแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้สงสัยเขามีเครื่อง
แต่หนูบ่ได้พิมพ์เป็นภาษาไทย หนูจะลองพิมพ์เป็นภาษาไทยดู เผื่อเขาเข้าใจ หนูนี่แต่หนูได้แปลภาษาไป เออ หนูก็สิได้เรียนภาษาไปในตัวเลย แต่ก็บ่รู้เรื่องดอกค่ะ ได้แต่น้อยเดียวเอง
งมหลังงมหลัง
ค่ะ ไม่ก็แปล แอปมันก็แปลถูกแปลผิดแน่เนาะ อืม ดำนาค่ะพี่น้องคะกับชุดดำนาของเรา นี่นะคะชุดดำนาของมาดาเรือนะคะ
สวยเลิศประเสริฐศรี
ไม่มีใครเทียบแล้วค่ะ ชุดนี้กินขาด ให้ก็มาประกวดชุดดำนาเดี๋ยวบ่เนาะ หนูก็สิใส่ชุดนี้แหละค่ะไปประกวดดำนา อุ้ยแข็งอะไรได้คุณอาว นี่หนูกวนแฮง
มึงขาดบ่ถือ
บ่แม่นนะกวนแข็งกู มันนอน มันนอนเลย
มึงมึงต้องเว่าภาษาไทยเดี๋ยวหนูมันจะสิแปลไปนะ
ค่ะ หนูเอาภาษาไทย หนูไม่เคยพูดภาษาลาวเลย
เออ มึงต้องเว่าภาษาไทย
โอ๊ยพี่น้องคะตั้งกล้องกับอันไถนานี่ก็ได้
มึงบอกแล้วว่ามึงอยู่
บอกแล้ว
อืม
มาดำนาน้ำกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนี่ยเอาอยากคือไง
เอา สองอาหลานนะคะวันนี้
เพราะว่า <coughs> แอปนั้นมันสิแปลแต่ภาษาไทยเด้
ค่ะ มันเป็นแอปของใคร
ไทยแลนด์นั้นดังทั่วโลก ทั่วโลกรู้จักไทยแลนด์
หนูถามเขาว่าอ่า you can เออไม่ do you speak English เขาตอบว่า no เมื่อคืน
เออแสดงว่ามันมาแบบลักษณะ
ฮะมันเห็นเราไลฟ์สดเลยค่ะ
บอมันมันมันพิมพ์ภาษามานะ
มันเป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะ มันพิมพ์ภาษาอังกฤษมาเลย
เอ้า
ก็สิถามอังกฤษเราก็สิแปลอังกฤษนะคำคำมันถามว่าอัน คุณกำลังทำอะไรอยู่มันกับ what what are you doing โหลดมันก็ถามเป็นภาษา
อืม
เป็นภาษาอังกฤษมาเลย มันน่ะพิมพ์แต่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 หนูบ่ได้พิมพ์แต่แต่เพื่อนหนูสิตอบข้อความหนึ่ง <laughs> ตายละ มันสนใจอันนี้มันว่า อ่าหนูว่าอันรู้จักสาวประเภทสองไหม
อืม
มันว่าไม่รู้มันว่า
อ่ะ
มันคืออะไรหรอ อธิบายให้ฟังหน่อยสิว่าซั่น
มึงต้องบอกว่า
อ่ะ
Lady Boy มึงน่ะเป็น Lady Boy อืม
หนูมันว่าอัน
ร้านสาวสิมีผัวพี่น้องก็เลยแบบปรึกษากัน
ไม่ใช่ว่าจะมีผัวค่ะ แต่ว่า
โทรศัพท์กูตก
อ้าว
ลงไปหอดพื้น
อ้าว
ที่สุดอืม
คืออย่างนี้ค่ะพี่น้องคะ เราไลฟ์สดทาง TikTok เมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็มีผู้บ่าวทางอ่าประเทศอันนั้นมันบอกว่าอายุ
อย่าว่าอย่าว่า
ฮะ
มีแต่บอกว่าต่างประเทศ
อ่าทางต่างประเทศเขาทักสนใจมา แล้วก็เลยรับข้อความเข้าไปค่ะ แล้วก็คุยนู่นนี่นั่นนี่นี่แล้วค่ะ ยังบ่ทันคุยฮอดสิได้ดอกค่ะ แล้วก็อาศัยเรียนภาษาอังกฤษไปในตัวในคุณอาว แต่เสียดายเสียดายสมองอีกกระเทยมันบ่มีความจำค่ะ แต่ก็ลืมเบิด
บ่แม่นพวกแฮกเกอร์ดอก
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
TikTok มันส่งไปประเทศได้กับบ่ฮู้
จะส่งทางใดเนี่ยบุ
นางก็มาจิ้มพิมพ์กับผู้บ่าวเมืองนอก แปลกันหัวแท้หัวแถด
แปลไทยแล้วแห่ไทยแล้วยังมาแปลอังกฤษต่ออีก
ต้องบอกไปว่า ต้องบอกมันไปว่า I am a I
Lady boy
อืมเป็น lady boy
Lady boy
มันจะคิดว่ามึงเป็นชะนีหั่นเด
มันถามว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
เออหั่นเดเห็นบ่
มัน
โอ้ยมันก็ต้องฮู้แหล้วมันได้ยินเสียงเราอยู่เนาะ
มันบอกว่าอัน อัน I like you
อืมมันมักมึง
I like you ฉันชอบคุณค่ะ มันบอกอย่างนี้
อืม อืม <laughs>
แล้วเราก็ถามว่า you love me
อืม
<laughs> ไอ้ก็บอกว่า yes นะจ๊ะแล้วก็ถามอันนี้ก็ถามว่าอัน คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม นั่น <laughs> นะจ้าสิได้ผัวกับบาทนี่ละพี่น้อง
มันมันมันว่าอย่างเนี่ยบุญกับบ่ฮู้นำมันนี่ ก็ไล่กับอะไรอย่างเดี๋ยวมันมันมันเห็นเวียกหยังอยู่บักทาสัก
หนูมึงถามเฟซบุ๊กมันนะหนู
เรียนไม่ถามเรียนไม่ถาม
อืม จากสีสื่อสารกันหูเรื่องมั้ย
มันจะแต่งตัวมา
เขาจังวิดีโอคอลหากันนี่
นี่นี่กับวิดีโอฮะกันได้จ้ะ
บอคนแอบแล้วมันอันนี้มันส่วนตัวเกิน
ใช่เราต้องเอาเฟซบุ๊ก มันจะเอาเฟซบุ๊กมาอยู่จังหวัดเกี่ยวกับ
มือนี่แหละ
ตอนเย็นแล้วกันขึ้นจากดำนาก่อน ก่อนอื่นครับพี่น้องค่ะฝากเป็นกำลังใจสองอาหลานด้วยค่ะ จะรอดมัน โอ้ยสีแล้วให้หนึ่งเลยเด้อค่ะสองคนด่ะ คนอายุสักหกปีเนี่ยเป็นคนนี่ยังงงอยู่
บ่แม่นดอกสงสัยตัวแปรมันผิด
คิดยังไง มันส่งเลขมาไหน มันวะ อ่ายี่สิบหกโออันยังก่อนเยโอมันมันมัน มันนุกกับนุกกันเลยว่าอัน สี่สิบหกเยโอนะ อ้าวมันอันนออ่ะน้อยไม่ใช่อ่ะสัน
อืม
อ่า เราเอ้ยไม่ใช่นะ เก้าหกปี หกปีหน้าเกลียดไปนี่เลย พี่น้องเฮ้ยทำหน้ากันเป็นแบบ
ไปไปมามามันลินบินลัดฟ้ามาหามึงทำไงอ่ะ
ก็ไปรับมันสิ
เจอกันที่แบงคอกนะ
เจอกันที่แบงคอก แต่คุณต้องออกค่ารถให้หนูนะหนูไม่มีค่ารถนะ เดี๋ยวไปลอง
จับกล่องมา
สร้างเฉพาะใส่แว่นตาเลย
ก่อนเนาะ
อุ้ยเก้านาทีเลย
แต่ว่าอาทิตย์นี้นะฝนสิมาอยู่ ในอาทิตย์นี้นะ ตามข่าวรายงานมา
พี่น้องเอ้ยขออนุญาตตั้งกล้องโอ้ยคุณอาคาตั้งกล้องคือบ่ทีแต่บ่ ผิวดำบ่ถึกชะโลกเขาว่ะ ผิวดำบ่ถึกชะโลก
ทียังก็เอาแล้วนะเขาเป็นเพียงพอล่างนั่งว่ะ
อะไรก็ได้ค่ะ
ถามมันมาข้าวว่าสันซะ
ถ้ามันมักเฮามันเปย์เฮาเอา
อืม
อันนี้คือความจริงนะพี่น้องไผก็เอาตัวรอดคือกันนั่นแหละ
อมอมจวยแบบนักรบน่ะ
ได้ยินใน TikTok นะ
อมให้ อม
ได้ยินในติ๊ก
อมให้ได้บ้านอมให้ได้รถ
ถ้าคุณเจอสายเปย์นะบอก
อืม คุณต้องอมแบบนักรบ
ไม่ไหวจริงๆเลย
มาดามอะไรนะ
จำไม่ได้มาดามแพมบ่
มาดามยังเขียนสอนตะกี้
จากมาดามยังบูจำไม่ได้ค่ะไม่ได้เข้าดูอันนั้น
แต่เขาใส่แผ่นเสียงลายอยู่นะ
พี่น้องดำหน้าซองอาลาถ้าก็ได้เครื่องหนึ่ง นะคะให้หนึ่ง เขาก็สีดำอยู่สามให้จ้ะพี่น้อง พอแหละแปดโมงเก้าโมง
แต่ให้กลางนี่เขาสิบดามเขาสิไปดามหายพูด
ไปดำให้พูดเลยบอก
อืม
ไปดำให้นี่แล้วก็ข้ามเนาะ
อืม
พอดีเอาสาดไฟ
มันจะบ่มีไฟ
สาดไฟใส่เลยให้นะ มันมีกระดำได้นะคุณนะมันอาจจะเดินแจงอยู่
โอ้ย
โอ้ยเดือนดาบลืมมาเดือนดาบ
ถ้ากระขำหนึ่ง
เดือนดาบค่ะเดือนนี้
เดือนแปดก็ขึ้นเฮือนแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
ใช่
พี่น้องปองป่าย
แนวเฮือนขึ้นเฮือนสนั่นเดี๋ยวนี้
ไม่ไหวจริงๆ
ไม่ได้สนใจ
มาดามหน้าซอยเด้อเด้อพี่น้องเด้อซองอาลานะคะวันนี้ ใครอยากรู้ว่าใครทำอะไรบ้างนี่เข้ามาดูนี่ ค่ะอย่าคอมเมนต์มั่วๆด้วยค่ะบางคนคอมเมนต์แบบว่าเฮ้ยไม่ทำอะไรเลยอะ ดูนะคะดูให้เต็มตานะคะ
ไม่ดูหรอก ตอนที่ทำมันดูซะที่ไหนล่ะ
เขาไม่ดูตอนทำกันแต่เขาดูตอนกินค่ะ
โอ้
อ้าว ตอนทำเขาไม่ดูทำไมถึงไม่ดู
ไม่ดู
ไม่ได้สำคัญเพราะว่าฉันจะจับผิดตรงนั้นตรงที่กินตอนนั้นค่ะ ตรงที่ทำฉันจะไม่เอาเด็ดขาด
ไม่ได้สนใจหรอก หน้าที่ของเราต่อไป มึงก็เตรียมเป็นนักรบ
นักรบค่ะนักรบอมจุ๋ย
อืม
<laughs> ไม่ไหวไหมโอ๊ย
คุณอาวขามันใหญ่มากค่ะหนูทนไม่ไหวแล้วค่ะ
มันใหญ่มากคุณอามาช่วยหนูบ้าด้วย เขาจะฆ่าหนูละ นี่ขาหนูทั้งอ้อม ควายใหญ่หนูไม่ ควายใหญ่หนูไม่กลัวค่ะ หนูกลัวไม่เอา <laughs> ไม่ไหวแล้วพี่น้องออกคลิป <laughs> อย่าว่ากันเด้ออย่าดราม่งดราม่าเด้อพี่น้องเอ้ย บางคำมันก็พูดเล่นบางคำก็พูดจริง
ส่วนมากคือจริง
ชวนมากจะพูดจริง นี่ ๆ นี่ดำนานี่ช่วยกันนี่
อ่ะจบคลิปได้อพี่น้องเอ้ย
โอเคค่ะ
คิดแล้วไว้นี่พี่น้อง
พี่น้องเอ๊ยสิไปดำนาให้มันแล้วซะก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องคะ เก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันเด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ ฝากดูโฆษณาด้วยนะคะ ฝากดูคลิปให้จบคลิปด้วยนะคะ
เอามาเบิ่งดูซาหกอลีอยู่บ่
ใช่ เอาไปก่อนพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ
กูสิเบิ่งใหม่